สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับเราสองคนค่ะในรายการข่าวเมาเล่าเรื่องค่ะ
ค่ะเมาเล่าเรื่องค่ะ
วันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพดีๆ ที่นำมาฝากกันแต่วันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ค่ะ ยังไง
<laughs> หลายคนค่ะเป็นแบบว่าต้องอึ้งอึ้งอย่างเงี้ยตลอดเวลา
เฮ้ย
<laughs> เขาเรียกว่าอะไรมีเสมหะหรือว่าเสลดนี่เองที่เราพูดกันนะคะ
แย่งกันไป มีเสลดเหนียวเหนียว
นะคะแบบทำให้บุคลิกเสียไปเลยนะ
ไม่มันน่ารำคาญด้วยไงเป็นอยู่นั่นแหละ
นะคะ <laughs> คือคนข้างๆรำคาญใช่ไหม
เออใช่
รวมถึงตัวเองด้วย
ตัวเองก็รำคาญด้วยไงไม่ไหวแล้ว
นะคะ ใช่เขาบอกว่าหลายท่านมีปัญหาเกี่ยวกับเสลดหรือว่าเสมหะเนี่ยในคอตลอดแล้วก็เป็นหายๆนะคะ
ค่ะ
อาจจะเป็นเดือนเป็นปีด้วยนะ
เฮ้ยบางคนไม่รักษาไง
แบบ ไม่หายสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งวันนี้เรามีคำตอบว่าเสลดเนี่ยมันคือสารคัดหลั่งค่ะ
อืม
ที่อยู่ในร่างกายเนี่ยสร้างออกมานะคะจากต่อมของสารคัดหลั่งเนี่ยแหละนะคะ
ค่ะ
อยู่ในเยื่อบุของทางเดินหายใจนะคะ การที่มีเสมหะหรือว่าเสลดในคอเรื้อรังเนี่ยค่ะอาจทำให้เกิดโรคต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
อืม
ซึ่งมีสาเหตุมาจากพวกนี้แหละค่ะ <laughs> แบบเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
เฮ้อ เริ่มเครียดไงเริ่มแบบเอาแล้วไงเสลดในคอเกิดมาจากอะไรเกิดมาจากพวกนี้นะคะเออ
นะคะ ข้อแรกเลยค่ะโรคจมูกอักเสบภูมิแพ้และจมูกอักเสบชนิดไม่แพ้ ชนะและไม่แพ้เงี้ยหรอ
คือไม่ว่าจะเป็นอะไรก็มีเสลดทั้งนั้นอืม
นะคะเนื่องจากเยื่อบุของผู้ป่วยนี้ค่ะก็จะมีความไวผิดปกตินะคะจะแบบจะรับรู้ได้อย่างรวดเร็วอะไรอย่างนี้นะคะเมื่อสัมผัสกับสารก่อภูมิแพ้เนี่ยหรือว่าสิ่งระคายเคืองต่างๆค่ะก็จะกระตุ้นต่อมสร้างน้ำมูกในจมูกนะคะซึ่งอาจไหลนะคะย้อนมาทางจมูกส่วนหน้าหรือว่าไหลลงคอก็คือที่ไหลลงคอนี่แหละเขาเรียกว่าเสลดหรือเสมหะนะคะก็ทำให้เกิดเสมหะได้นะคะแล้วก็มักจะมีสีขาวใสหรือว่าขุ่นนะคะแต่ว่าในช่วงเช้าเนี่ยยกเว้นนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าตื่นมาตอนเช้าเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรไอสารคัดหลั่งหรือน้ำมูกเนี่ยมันลงไปที่คอนานแล้วตั้งแต่กลางคืนยังไม่ได้แบบ
รวดเร็ว อืม ค่ะ
<laughs> มีการแบบว่า
ไม่มีการออกมา
ออกมามันก็จะเป็นสีแบบว่าออกขุ่นๆนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะข้อที่2เลยค่ะคนที่เป็นโรคไซนัสอักเสบนะคะเนื่องจากโรคนี้นะคะมีการอักเสบของเยื่อบุจมูกค่ะและไซนัสค่ะซึ่งจะมีการแบบกระตุ้นต่อมการสร้างน้ำมูกอยู่เรื่อยๆเลยนะคุณผู้ชมนะ
อ่า ค่ะ
ทำให้มีเสมหะไหลลงคอได้เหมือนกันนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะก็จะเป็น สารคัดหลั่งที่มาจากไซนัสนั่นเองนะคะอาจจะผ่านรูเปิดของไซนัสในโพรงจมูกออกมาได้นะคะแล้วก็ไหลลงคอไปเรื่อยๆ <laughs> ทำให้มีเสลดนั่นเองนะคะ
โห
มักจะมีสีเขียวด้วยนะ
ไซนัสน่ากลัว อุ้ยน่ากันเนี้ย
แบบเพราะถ้าสีเขียวนี่คืออักเสบแล้ว
มันคือแย่แล้วไอ้ <laughs> นี่เปลี่ยนสีนี่คือหนักแล้วคือโรคพวกนี้น่ากลัวไง
ไม่ดี
คือเราชอบคิดว่าเฮ้ยฉันแค่แบบเจ็บคอ
นะ ปกติก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นนานเป็นเดือนนี่ก็ควรไปหาหมอนะ
ใช่แค่ไอ เริ่ม แล้วอันนี้ดีกว่าพี่นุนี้
ค่ะ
โรคนี้ก็ทำให้เกิดเสลดหรือว่าเสมหะในลำคอได้
ค่ะ
โรคกรดไหลย้อน เฮ้ย
เออ
โรคนี้มันเป็นโรคที่แบบว่าคนเมืองเป็นหมดเลยนะ
ใช่เป็นโรคคนเมือง
แล้วคนชอบคิดว่าแบบเออฉันไอ
เออ <laughs> เออ
กินยาแก้ไอดีกว่าหายปรากฏเป็นกรดไหลย้อนว่ะ
จะ
<laughs> แบบแย่แล้วกรดไหลย้อนนะคะจะขึ้นมาที่คอหอยจากหลอดอาหารนะคะแล้วก็ไปกระตุ้นต่อมให้สร้างเสมหะมากขึ้นื
ยังไง อืม อ
ทำให้ลำคอทำงานมากขึ้น
ม อือฮึ
แบบมีอะไรไปเกาะที่คอเรามากขึ้นได้แล้วก็แบบ
อืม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 นึกออกนึกออก
นอกจากนั้นทำให้เกิดการอักเสบอีกด้วยอ่ะที่เยื่อบุลำคอนะคะ
อื ม ค่ะ
กลไกการกำจัดพวกเสลดก็เริ่มผิดแปลกไปแล้วแบบว่าเฮ้ยกำจัดออกไปไม่หมดสักทีแล้วก็เป็นโรคอยู่อย่างนั้น
ค่ะ อืม
ก็ไม่หายไงก็แบบเป็นไปเรื่อยๆ
ก็ไปหาหมอเถอะไหม
โอ้สมมุติว่าถ้าเป็นนะคะถ้าเป็นโรคกรดไหลย้อนเนี่ย
ค่ะ
มันจะขึ้นมาที่คอกรดมันจะไหลย้อนขึ้นมาที่คอ
ฮึ บ
และกล่องเสียงได้อ้าวลามไปเรื่อยแล้ว
อืม อืม
ลามไปเรื่อยเลยนะคะ
เออ ค่ะ
นอกจากนี้นะคะจะทำให้น้ำมูกเนี่ยไปกระตุ้นให้น้ำมูกเนี่ยทำงานมากขึ้น
เออ อืม
น้ำมูกก็ไหลอีกอะ
เออน้ำมูกอะไรอีก
เฮ้ยคือเป็นทุกอย่างอะแล้วเสมหะไหลลงคอเป็นน้ำมูกแบบปนไปเวียนไปเวียนมาไม่หายสักทีหาหมอจบ
เออ เออนะอ่ะข้อที่สี่
ข้อต่อไป เป็นเสมหะได้มาจากการใช้เสียงผิดวิธี
หืมยังไงอะเสียงยังไงอะ
เฮ้ยเราอาจจะใช้เสียงผิดวิธีอยู่ก็ได้นะพี่นุ่งนี้
เราใช้เสียงแบบไหนอยู่หรอต้องเป็นถึงจะเป็นเสลดได้อะ
ใช้เสียงในการพูดมากเกินไปอ้าว
เหรอ
ใครก็พูดมากทั้งนั้นแหละ
พูดมากอย่างเงี้ยเหรอ เออยังไง
การพูดมากเกินไปเนี่ยทำให้ผู้พูดมักหายใจทางปาก
อ๋อ
รีบพูดไงเหนื่อย
ค่ะ
ขอพูดหายใจทางปากเฮ้ยก็ไม่เข้าใจเนาะบางทีก็เป็นไงหายใจทางปากทำไมอ่ะ
เออ พูดง่ายๆอย่าพูดมาก
ไม่ได้ไงวันวันนึงต้องมีเรื่องเมาเยอะเหมือนกับคนที่ออกกำลังกายหนักๆอะค่ะเขาจะใช้ปากหายใจ
เออ เออใช่นะคะ
ประมาณนั้นนะคะจมูกเนี่ยพยายามเขาหาอากาศที่เขาเอาเข้าไปเนี่ยหายใจเข้าไปเนี่ยไปให้ชื้นและอุ่นขึ้นกรองสารต่างๆนะคะแต่พออย่างเงี้ยมันก็กรองไม่ได้เพราะเราพูดผิดวิธีใช้เสียงผิดวิธี
ค่ะ อืม ค่ะ อืม เออ
<laughs> จึงทำให้แบบแห้งเย็นแล้วก็เกิดแบบเสมหะมากขึ้นในลำคอมากขึ้นนะคะ
เออ อือหือ ค่ะ
ก็คือเราเพราะว่าที่เขาสร้างเสมหะขึ้นมาในลำคอเนี่ยเพื่อจะให้ผนังมันชุ่มชื้นแต่สร้างเยอะไปไง
เออเข้าใจ สร้างเยอะไปจนแบบเกาะหนาเลย
คือพูดเยอะคอแห้ง
<laughs> อะไรประมาณนั้น
ไม่หายไงพวกฝุ่นพวกสารระคายเคืองเข้าไปหมดกระตุ้นให้ทำงานมากขึ้นค่ะไม่ดีนะคะ
เออ ค่ะ อ่ะ
พูดถูกวิธีพูดน้อยๆเป็นผู้หญิงแบบสมัยก่อน
หึ แหละ
เรียบร้อยเรียบร้อย
ยากจัง
<laughs> ข้อต่อไปก่อนนี้น่ากลัวมากเลยอะ
ค่ะ
โรคหลอดลมอักเสบเรื้อรังและโรคหืด
อื
โรคสองโรคนี้นะคะเป็นโรคที่ทำให้แบบว่าเยื่อบุหลอดลมอักเสบ
ม ค่ะ
ทำให้แบบว่ามีความไวผิดปกติอย่างที่พี่นุ่งนี้พูดไปเมื่อกี้มีความไวมากขึ้นนะคะ
อืม อืม อืม
ไวต่อพวกสารภูมิแพ้สิ่งระคายเคืองทำให้มีเสมหะในคอตลอดไม่ดีไม่ดีต้องหาหมอแล้วข้อต่อไปค่ะการติดเชื้อเรื้อรังบริเวณคอนะคะ
อืม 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 ค่ะ
จากพวกเชื้อแบคทีเรียเชื้อราเชื้อนู่นเชื้อนี่เชื้อไวรัสนะคะทำให้แบบว่าสร้างทำงานมากขึ้นจะมารักษาไงแต่ก็สร้างมากเกินไป
อืม อืม อืมอืม อืม สร้างมากันไปอีกเออ
เสมหะลำคอเกิดเลยจ้ะ
ข้อที่ 7 เลยก็บอกว่าการระคายเคืองนะคะ หรือการบาดเจ็บเรื้อรังบริเวณลำคอ
ค่ะ
อาจจะทำให้ท่านแบบมีแบบเสมหะขึ้นได้ เช่นนะคะ การสัมผัสสารเคมี
อ
มลพิษตื่างๆ
ม
สารระคายเคืองต่างๆนะคะ เนื่องจากอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีสารเคมีมลพิษเนี่ย ก็ทำให้เกิดการระคายเคืองมากขึ้น
ค่ะ
การสูบบุหรี่หรือการดื่มสุรานะคะ
นั่นไง
ก็เป็นตัวแบบทำให้แบบกระตุ้นเสลดได้เหมือนกันนะ จริงนะ มีเพื่อนอยู่คนนึงสูบบุหรี่เยอะมาก แล้วก็เขาจะแบบมีเสลดอยู่ตลอดเวลา
อุ้ย
จนแบบว่าได้ยินเสียงมา อ้าว ไอ้นี่มาชัวร์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วเขาต้องแบบขากถุยตลอดเห็นป่ะนั่นแหละมันเสลดมันเยอะมันเหมือนเอาฝุ่นเข้าไปไงพี่นุ้งนิกมันก็ไปเกาะเกาะเกาะโอ้ยรอบข้างเป็นเยอะคนรอบข้างเป็นเยอะ
แน่นอนใช่ อืมอืมอืม อืม จริง <laughs> คนรอบข้างเป็นเยอะได้ไหม
เออ
นะคะ จะเห็นได้ว่ามีหลากหลายสาเหตุเลยนะคะ ที่แบบทำให้เกิดเสมหะในลำคอมากมายนะคะ
จริงค่ะ
การรับประทานยาละลายเสมหะนะคะ จึงเป็นการรักษาที่ปลายเหตุก็เป็นแล้วไง
โอ้จริง
นะคะ ซึ่งยาละลายเสมหะที่ดีสุดจริงๆแล้วก็คือน้ำนั่นเองคุณผู้ชม ดื่มน้ำให้เยอะๆนะคะ
ดื่มน้ำเยอะ
แล้วก็ผู้ที่มีปัญหานะคะ เสมหะในลำคอนะคะ ก็ควรจะปรึกษานะแพทย์
ๆดีที่สุดแล้วแหละ
ไม่ใช่ปรึกษานั่นเองนะ ปรึกษาแพทย์ <laughs> ไปหาหมอดีกว่านะคะ เพื่อซักประวัตินั่นนู่นนี่ตรวจร่างกายนะ หมอจะได้แจกยาให้ถูกด้วยนะ
ค่ะ
เพราะมันมีหลายสาเหตุเหลือเกิน
เนาะเออว่าเราเป็นอะไรมาจริงๆไม่ใช่บอกว่าหมอคะเป็นหวัดค่ะ
ไปซื้อยาเองอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน
อืมจริงๆเป็นโรคไซนัสแล้วจ้ะ
<laughs> นะคุณผู้ชมยังไงก็อย่าลืมนะคะ
แย่
อย่างที่เราบอกไปนะคะ ก็พบหมอด้วยแล้วกันนะ ถ้าเกิดว่ามีอาการนะคะ วันนี้เราสองคนต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ